ตอนนี้อาจจะไม่ได้แจกเยอะเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นเราก็เลือกพี่น้องประชาชนมา400-500ใช่ไหมครับท่านนายกนะครับก็ถือว่าพยายามจะ คือผมรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนาะมีใครได้เงิน10,000หรือยังครับ ได้เงิน59ฉันยังไม่ยก จะบอกว่างี้ครับ รัฐบาลแจกเงินหมื่นเนี่ย60นะครับรัฐบาลก็จะ ให้เงิน 10,000 บาททำไมถึงต้องให้คือเศรษฐกิจไม่ดีเขาต้องไปช่วยกระตุ้น 10,000 บาทซื้ออะไรได้บ้างโอ้โหได้เยอะเลยสำหรับคนที่ไม่มีเนาะนั้นข้าวสารอาหารแห้งอย่าเอาไปเล่นหวยหมดนะ 10,000 บาทเนี่ยเอาไปซื้อข้าวสารซื้ออาหารซื้อของประทังชีวิตนะอย่าไปเล่นหวยนะ กี่หมื่นก็ไม่พอนะหวยเนี่ย นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้สสก็ไม่อยากกวนเวลามากนะครับ ผมพยายามที่จะมีอะไรก็บอกท่านนายกบอกท่านกำนันนะครับผมช่วยอะไรได้ก็จะช่วยยกเว้นอย่างเดียว ยืมเงินสสก็ไม่มี นะครับแล้วก็ จะมาพบกันบ่อยๆก่อนที่จะเลือกตั้งรอบหน้าผมไม่รู้เลือกตั้งเมื่อไหร่แต่วันนี้ผมก็พยายามที่จะมาบอกกับพี่น้องประชาชนว่าสสยังอยู่ตรงนี้นะครับยังมาเจอพี่ๆน้องๆคุณลุงคุณป้า ไม่ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่นะผมก็จะพยายามทำหน้าที่นี้ให้เต็มที่ เป็นสสเป็นสสจะเลือกผมหรือไม่เลือกผมไม่เป็นไรวันนี้ผมเป็นสสของทุกคนนะครับก็จะพยายามทำหน้าที่สสให้เต็มที่นะครับทำแล้วคนเมืองกาญจน์ได้รับผลประโยชน์อันนี้คือหน้าที่ของผมก็วันนี้ดีใจที่ได้เจอพี่น้องคุณลุงคุณป้าคุณแม่ทุกท่านนะครับอย่าลืมเงิน 10,000 บาทมาอย่าไปซื้อหวยหมดนะเก็บไปใช้นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับแล้วก็ หวังว่าจะได้เจอกันในงานต่างๆขอบคุณครับ
ครับเป็นความรู้สึกในใจนะครับที่ นี่ครับคือขวัญใจ เขต 1จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นำมาใช้เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้อง ชาวเขตเลือกตั้งจังหวัดกาญจนบุรีเขตที่ 1นะครับ ผอ.และพิธีกรนะครับ มาร่วมงานนะครับ เรียนเชิญเลยครับ บริการตัดผมฟรี นะครับโดย
ปีใหม่กำลังจะมาถึงครับพี่ก๊อฟบอกว่าเอาปฏิทินไปก่อน เดี๋ยวเงินหมื่นค่อยตามมา พ่อไม้ลูกติดด้วยนายกของเราพ่อไม้ลูกติด ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละนะครับ
ประชาชนไทยครับมีความสุขมากๆครับสุขภาพแข็งแรง และผมเชื่อว่าเรื่องดีๆกำลังจะมาแน่นอนแล้วก็ผมเชื่อว่าประเทศไทยครับมันกำลังเปลี่ยนไปเยอะมากๆไปในทางที่ดีเรามีรัฐบาลที่ดีแน่นอนครับแล้วก็ในฐานะสสก็อยากอวยพรอำนวยอวยพรครับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ค้าขายร่ำรวยนะครับแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเราจะดีกว่านี้แน่นอนครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับขอบคุณมากครับ